สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ครับก๊อฟจะมารีวิว Al Sawadi Beach Hotel นะครับ Al Sawadi Beach Hotel เนี่ยตั้งอยู่บนชายหาดสวาดีที่มีชื่อเสียงเรื่องความสงบน้ำใส และก็บรรยากาศที่เงียบสงบของชายหาดสวาดีนะครับ ในวันนี้นะครับหลักๆเราจะไปดูถึงประเภทห้องในโรงแรม แล้วก็บรรยากาศชายหาดที่ติดโรงแรม โอเคครับ เข้าไปดูกันเลย นี่คือส่วนบรรยากาศล็อบบี้นะครับ ก็บรรยากาศตกแต่งสไตล์โมเดิร์น แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเรือดาบที่เป็นสัญลักษณ์การต่อเรือของชาวโอมานมามากกว่าร้อยปี ก็จะมีห้องอาหาร ออกไปข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังของเราก็จะเป็นร้านกาแฟโอเคครับทุกคนนี่ก็คือส่วนล็อบบี้นะครับ ที่ข้างหลังของเราจะเป็นพูลเนาะเออส่วนอยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือจะเป็นส่วนสปานะครับ แล้วก็จิมที่ลูกค้าจะเข้ามาใช้งานได้สำหรับจิม แล้วก็สปาเนี่ยจะต้องจ่ายละเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็ยังมีสนามเทนนิสด้วยให้ลูกค้าได้เล่นกันครับครับทุกคนหน้าห้องนี้ก็คือห้อง Pool View นะครับ นี่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ โอเคเข้าไปดูกันครับเราเดินออกมาจากห้องก็จะมีวิวสวนข้างนอกนะครับออกมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเกาะที่เราสามารถนั่งเรือออกไปได้ แล้วก็ออกไปทำ activity snorkeling เอ่อดำน้ำดูเต่า มีหลายเกาะด้วยกันครับโอเคครับ ห้อง type ต่อมาที่เราจะไปดูกันก็คือห้อง Family Suite นะครับ ก็เป็นห้องที่มีห้อง connecting ด้วย แล้วก็ขนาดใหญ่กว่าเดิม แล้วก็วิวเนี่ยใกล้ชายหาดมากกว่าเดิมอีกครับ คือเปิดห้องมาติดกับชายหาดเลย หน้าห้องก็จะลักษณะคล้ายๆกันครับ เข้ามาก็คือนี่ครับ มองทะลุออกไปเห็นถึงชายหาดข้างหน้าเลยครับ ห้องน้ำก็คล้ายๆกันครับ มีเตียงสองเตียง ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องที่ Connect มีเตียง King Size มองไปข้างนอกก็คือทั้งสองห้องเนี่ยจะติดกับชายหาดเลย เห็นวิวเกาะสวยงามมากเลยครับ แล้วนอกจากบรรยากาศริมทะเลแล้วอย่างที่ผมพูดไปก็คือทางโรงแรมเนี่ยเขาจะมีการ service ให้ทำพยายามขาย activity ภายในโรงแรมครับ เช่นเล่นคายักเล่น banana boat หรือว่าเช่า buggy ขับในภายในบริเวณชายหาด แล้วก็มีขายทริปไปเกาะที่เป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงใน snorkeling แล้วก็การดำน้ำดูปะการังดูเต่าที่เดมานิยัตเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้อง Family Suite จบกันด้วยวิวที่สวยงามแบบนี้ครับ มาทุกคนมาดูห้อง Junior Suite ห้องนี้ก็คือห้องที่ติดกันสองห้องเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นห้องรับแขกข้างหน้าแทน คือจะมี sofa bed แล้วก็ คือวิวที่ได้ก็คือเป็นชายหาดเหมือนกันครับ มีวิวชายหาดที่สวยงาม แล้วก็ออกไปเดินเล่นหรือว่าก็คือได้วิวคล้ายๆอ่า Family Suite ครับ แต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้มีเตียงในห้องแรก แล้วก็ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็น King size bed คล้ายๆกัน เปิดไฟ นี่ครับ วิวก็คือจะเป็นชายหาดเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ครับเอาละครับทุกคนก็จบกันประมาณนี้สำหรับโรงแรม Al Sawadi Beach Hotel ผมได้ทุกคนดู type ห้องแต่ละห้องของโรงแรมว่ามันแตกต่างยังไง บรรยากาศชายหาด แล้วก็ activity ที่เรา offer ให้นะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ Al Sawadi Beach Hotel ทุกคนครับ เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่เราจะไปวานีบานีอัลฟกัน ตอนนี้รอบๆตัวผมเป็นภูเขาทะเลทรายแห้งๆ แล้วก็มีความสูงชันมากเลยครับ ให้ feel เหมือนกับเรากำลังไปปีนเขาไปที่แนวแนวเทือกเขาในยุโรปครับ ส่วนในด้านอากาศเนี่ย ทั้งปีโอมานจะมี peak season แล้วก็ season shoulder season ที่ season ที่คนยังไม่ค่อยมาครับ แต่เพราะว่าอากาศร้อนมาก นั่นก็คือช่วงเดือนเดือนห้าถึงเดือนเก้าพอจบหลังจากนั้นครับเดือนเก้าไปถึงเดือนเดือนที่สองก็จะเป็นช่วง peak season แล้วอากาศจะลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศาทำให้เหมาะกับการมาโอมานมากเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ Hotel Manager เรามารับเราไปโรงแรมแล้วใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอ่าไม่ใช่ถนนลาดยางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นถนน
Bumping road เธอ
หินข้างทางไปจนถึงโรงแรมเลย
จีนที่ที่เราไปซีอานก็แบบนี้แหละที่ไปแกรนด์แคนยอนเนาะ
วิวแม่งสุดยอดจริงๆว่ะ
ก็แบบนี้แหละ
แบบโอเคครับทุกคนหลังจากนั่งรถกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ จากจุดแรกเราก็ได้มาถึงโรงแรม Season Inn ของเราแล้วโอ้โหแล้วดูวิวคือแบบวิวร้อยล้าน แม่งสุดยอดจริงๆครับ คือแล้ววิวของโรงแรมก็ตั้งอยู่ตรงเอ่อเนินที่แบบว่าเราสามารถเห็นได้ทั้งภูเขาทั้งลูกข้างหลังเราเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆวิวตรงนี้ ว้าว ข้างล่างเนี่ยครับก็คือเป็นหมู่บ้านบาลิซีดนะครับ อืม ทางนั้นน่าจะเป็นทุ่งนาทุกคนครับ ตอนนี้เราเดินออกมาจาก Season Inn Hotel ประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับ อีก สิบ นาทีเราจะไปถึงกันที่ Baliset Village นะครับผม หมู่บ้านบาลิบาลิซีดนั่นเองครับ